ชวนเขาบวชแล้วชีวิตเขาพลิกเขาเอาธรรมะจากหลวงพ่อมาใช้เงินทองไหลมาเทมาเลย
เราก็จะทำหน้าที่ชวนบวชในครั้งนี้ไปชวนกลุ่มน้องๆ พี่ๆ ลุงๆ
เมื่อเราไม่สามารถบวชด้วยตนเองได้ เราสามารถชวนชายแมนๆมาบวชเราก็จะได้บุญเช่นกัน
ประทับใจพระอาจารย์ทุกรูปที่ให้ธรรมะแล้วสอนเราให้ชวนบวชและกฐินของหลวงพ่อไปทำหน้าที่ชวนเขาบวชแล้วชีวิตเขาพลิกพลิกผัน พลิกไปในทางที่จาก หน้ามือเป็นหลังมือเขาเอาธรรมะจากหลวงพ่อมาใช้สอนตัวเองแล้วเขาก็เอาไปทำในกิจการของเขาอ่ะ ให้เหมือนเงินทองไหลมาเทมาเลยเขาก็ไปสอนลูก สอนหลานสอนครอบครัวเขาให้มาอยู่ในบุญนี้ให้มาทอดกฐินให้มาเข้าวัดจากที่เขาแอนตี้วัดอ่ะทุกๆคนที่เราชวนมานะพอเขามาบวชแล้วเขาก็เป็นคนอีกคนนึงอ่ะเขาบวชที่วัดธรรมกายแล้วชีชีวิตเปลี่ยนแปลงไปหลวงพ่อให้บุญใหญ่ๆ ให้ให้บุญใหญ่ๆเราทุกบุญเนี่ยเราก็ร่วมกับหลวงพ่อ เคยเป็นประธาน ทอดกฐิน ประธานรองเป็นล้านแล้วก็มาทอดเป็นหมื่นเป็น เป็นแสนทุกปีทุกปีชีวิตเราก็พลิก จากที่เราไม่มีอะไรเลยเนี่ยเราก็มีที่เป็นแปดร้อยไร่ มีบ้านมีรถจากเราไม่มีอะไรเลยนะคะ อืมก็ประทับใจหลวงพ่อที่ให้บุญกับลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ยให้ลูกได้ตามหลวงพ่อไป ให้ถึงที่สุดแห่งธรรมอ่ะ ขอให้หลวงพ่อ มีโครงการใหญ่ๆให้ลูกได้สร้างบารมีไปตลอดชีวิตแล้วก็ลูกจะตั้งใจทำชวนคนมาสร้างความดีแล้วมาชวนคนบวชแล้วก็มาทอดกฐินของหลวงพ่อเพื่อให้ได้บุญใหญ่กับ เอาไปใช้กับครอบครัวและตัวเองให้ชีวิตดีขึ้น
มาสัมมนาในครั้งนี้ก็ได้รับคำแนะนำดีๆจากทีมงานและ น้องๆ และก็ประสบการณ์จากเพื่อนๆ พี่ๆ ที่มาสัมมนาในครั้งนี้ค่ะ แล้วก็จะนำไปชวนบวชพระ สามพัน รูป เราก็จะทำหน้าที่ชวนบวชไปชวนกลุ่มน้องๆ พี่ๆ ลุงๆ ปีที่ผ่านมา ก็ตอนนี้ก็บวชได้เป็นเจ้าอาวาสก็มีนะคะ บวชหลายรูปค่ะ แล้วก็มาประจำที่ศูนย์ แล้วก็มาอบรม อุบาสิกาแก้ว รุ่นเมื่อกี้นี้ก็ใช่ค่ะ พระอาจารย์ที่ชวนบวชค่ะ พระที่วัดไม่ครบห้ารูปก็เอาสามีค่ะ มาบวชในโครงการ รับกฐินด้วยค่ะ ลูกกราบขอขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะ ที่จัดโครงการดีๆแบบนี้ค่ะ ลูกอยากให้มีโครงการดีๆแบบนี้ตลอดไปค่ะ เพราะว่าคนที่รอบวชก็มี เยอะค่ะ แล้วก็ทีมงานที่ ชวนบวชก็พร้อมมากเลยค่ะ
เอ่อมาอบรมในครั้งนี้ปลื้มมากประทับใจในเอ่อเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ประทับใจความเป็นระเบียบเรียบร้อยพระอาจารย์ที่มาให้ธรรมะ มาให้แนวทางในการที่เราจะได้ไปทำหน้าที่ของเรา ทั้งภาคเช้าภาคบ่ายที่เราได้สัมมนาแล้วเรามีความตั้งใจและทุ่มเททำงานในการชวนบวชเพราะคิดว่าเป็นงานบุญใหญ่ บุญที่หลวงพ่อมอบให้ เป็นบุญที่สำคัญทุกบุญเราจะทุ่มเททุกบุญโดยเฉพาะบุญบวชบุญชวนบวชในเมื่อเราไม่สามารถบวชด้วยตนเองได้ เราสามารถชวนชายแมนๆมาบวชเราก็จะได้บุญเช่นกัน ก็จึงทุ่มเทเพื่อที่จะทำงานนี้ถวายให้กับหลวงพ่อบูชาธรรมหลวงพ่อ ค่ะ กราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่เมตตา คิดโครงการดีๆ โครงการที่บุญใหญ่ไม่ว่าจะเป็นโครงการกฐินหรือโครงการบวช ลูกขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อมากๆที่ให้ลูกได้มีโอกาสรับบุญใหญ่ในครั้งนี้ ถ้าไม่มีหลวงพ่อลูกก็คงไม่มีโอกาสที่จะได้รับบุญใหญ่ในครั้งนี้ ลูกจะพยายามตั้งใจทำให้เต็มที่ในการชวนบวชเพื่อที่จะถวายบูชาธรรมหลวงพ่อครบแปดสิบปีในครั้งนี้ ขอให้หลวงพ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง บุญที่ลูกทำลูกขอถวายให้กับหลวงพ่อทุกๆบุญ ขอให้หลวงพ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และก็เป็นเนื้อนาบุญให้กับลูก และเป็นกำลังใจให้ลูกได้มีโอกาสได้ ทำบุญใหญ่ต่อๆไป และก็จะได้พบกับหลวงพ่อพ่อในอนาคต